ไม่ดำนะ ไม่ดำเลยล่ะ ไม่ดำเนี่ย ทำประตู มันไม่ดำเนี่ยหรอเนาะ ไม่ดำ ไม่ดำ เอาเด้อพี่น้อง มีดำได้แล้วเนาะ นี่ ตายหมดแล้ว ผักกันจอง อันนี้คอกวัวเด้ วัวไม่ได้ออกคอก มาหม่องเก่าฮกๆ พี่น้อง กอเตยก็ฮกแท้นี่ เตยตำเตี้ยนี่ ฮกคัก เตยงามๆ นี่บ่ ลงไปคอกวัว ลงไปสวนยาง ขาตั้งกล้องค่อยบ่มี อันนี้คือบ่อปลาเด้ อย่าลายตาเด้อ ขาตั้งกล้องไม่มี เบิ่งถังผักกันจองนะ ตายไปแล้วนะ ผักกันจอง ต้องได้หามาปลูกใหม่เนาะ มันเป็นยุงเนาะ มานั่งก็เป็นยุง ต้นมะนาว ต้นกล้วย ตัดต้นมอนออกแล้วเห็นมั้ย เหลือแต่อันนี้ต่อมันกุดุดอยู่ ตัดต้นมอนทิ้งแล้ว ลองเบิ่งว่ามันจะมีลม ลมมาไหม มีลมไหม อันนี้ท่อเลยพี่น้อง ท่อปลูกผักหอม นี่ท่อปลูกผักหอม นี่กันนี่ ปลูกต้นหอมเนี่ย นี่ท่อนี้นะ กำลังโป่งขึ้นนะ ปลูกไว้นำท่อนั่นนี่แหละ เราซื้อมาแล้วเราก็เอามา เนี่ย กำลังโป่งใบขึ้น ผักหอม ซื้อมาตัดใบมันกินแล้วก็เอามาปลูกไว้ 3-4 มื้อนี่ ขึ้นมาขนาดนี้เลย อันนี้มันเป็นอันท่อที่ว่าต้นอัน ดอกสะเลเต ปลูกดอกสะเลเต แล้วทีนี้เราตัดทิ้งแล้วเราเอาต้นหอมมาใส่ เห็นไหม แต่ก็ได้เก็บกินนะพี่น้อง อาทิตย์หนึ่ง 1 อาทิตย์เราก็จะเก็บกิน อันนี้ก็คือบ่อปลาเนี่ย เนี่ย อันนี้บ่อปลา นี่ บ่อปลา บ่อปลา ปลาดุก อยู่ไหนไม่รู้ถุงหัวอาหารมันอะ ไม่มีแล้วหัวอาหารหมด ไหนว่า นะ เขาจะมีต้องเอาอะไรมาหว่านนะ ใบไม้ลงไปมีกระดุกกระดิกเลย ตัวใหญ่ๆ เลยนี่ 20 วัน เลี้ยงปลาดุกในบ่อ เลี้ยงปลาดุกในบ่อ ที่ทดลองโทรศัพท์พอนี่แหละ แล้วก็จอดำมันดำบ่ เลี้ยงวัว 7 นาทีแล้ว ผักกันจองค่อยตายเบิดแล้วนี่ ซ่ามันมาเอ็ดน้ำมันนี่ ได้หามาปลูกใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย ผักกันจองเต็มอยู่ได้นี่แต่ก่อน เอาผักอันนั้นมาปลูกเนาะ ผักกระแยงเนาะ เดี๋ยวสิหาเม็ด เอาเม็ดผักมาหว่านอีก เสียบต้นหอมลงไปมันก็ยังป่งขึ้นมาเลย มันหก มันปลูกผักมันก็ไม่ได้กินหรอก มันหก มันเป็นอันนั้นแล้ว มันเป็นที่รกรุงรังแล้ว มีแต่อันนี้แหละนี่ เขาก็จะ โอ๊ย ตาลายป่ะนี่ จะตาลายไปเนี่ย เนี่ย ตาลายไหม เนี่ย มา เชอรี่สุกอยู่ตลอด เป็นอยู่ตลอดพี่น้อง กินเบิดปี กินทั้งปีทั้งชาติ อันนี้แม่นสุก เขียวเหลือง เออ มีดับมา ได้หล่นแล้ว มีดับ ไม่ดับ นี่เท่ากับเป็นน้อยๆ กินทั้งปี ไม่ดับ ทดลองโทรศัพท์ซื่อๆ ดอก ว่ามันจะดับไหม ไม่ดับแล้ว